บอระเพ็ดนะพี่น้องครับบ้านเฮาเอิญเคี้ยกระห้อครับพี่น้องครับ เป็นยาบำรุงนะครับยาบำรุงช่วยเร่งน้ำนมครับพี่น้องครับ เนี่ยแล้วก็มาฝานหั่นเบาๆนะครับ หั่นชิ้นเล็กน้อยครับชิ้นน้อยๆผสมกับหัวอาหารผสมกับห้ามหัวกินครับ นี่ผสมให้แครอทกินครับพี่น้องครับ บอระเพ็ดหรือเคี้ยกระห้อบ้านเฮาเนี่ยครับยาน้ำนมอย่างดีเลยครับ ให้กิน เยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ เยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรยิ่งดีครับเป็นยาบำรุงครับพี่น้องครับ ปลูกไว้ตามบ้านตามซองครับนาคอกงัว หั่นหน่อยๆเป็นกินครับพี่น้องครับซอยเลี้ยงนมซอยบำรุงนะครับฟื้น จากการขอดไม้ครับพี่น้องครับยาบำรุง คนก็กินได้นะพี่น้องครับ แช่ อ่าน้ำผึ้งนะครับแช่น้ำผึ้งกินเช้าหนึ่งชิ้นเย็นหนึ่งชิ้นนี่เป็นยาบำรุงอย่างดี นั้นแล้วก็มาบำรุงน้ำนมให้งัวครับพี่น้อง เร่งน้ำนมครับ ครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลเป็นความรู้ครับพี่น้องครับสมุนไพรบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ